บับมากจากคนผอมๆแห้งๆมีแต่กระดูกทุกคนก็จะเคยเห็นหนูเนาะใครไม่เคยเห็นหนูก็ search ในภาพข่าวเลยจ้ะแม่น้ำหนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นเลยค่ะหน้าตาเหมือนป้าแตนหน้าแก่ๆหน่อยนะคะตัวนี้กินแล้วเห็นผลดีเห็นผลเร็วเห็นผลไวหนึ่งเลยตัวนี้กินแล้วไม่ง่วงไม่เวียนหัวไม่ใจสั่นสองตัวนี้คนมีโรคประจำตัวสามารถทานได้ยกเว้นโรคมะเร็งที่กำลังรักษาอยู่เบาหวานความดันสูงไขมันในเลือดไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษพาหะทารัสทาลัสซีเมียเลือดจางทานได้เลยค่ะลูกค้าไม่ลดค่ะไม่ลด ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะคะสิบสามปีขึ้นไปทานได้ผอมกรรมพันธุ์ผอมหลังคลอดผอมฝังยาคุมผอมทำหมันทานได้เลยตัวนี้นะคะมีตัวช่วยบำรุงผิวเห็นผลในหนึ่งวันเลยค่ะให้นมลูกทานได้ค่ะลูกค้าไม่มีผลกับน้ำนมและไม่มีผลกับเด็กค่ะหนูคือแม่น้ำหนึ่งเองค่ะ จากสี่สิบห้าตอนนี้ห้าสิบขอบคุณคุณวลิศลาค่ะสวัสดีค่ะพี่กุ๊กจ๋าสูตรเก่ากับสูตรใหม่ตัวใหม่กินดีกว่ากว่าค่ะลูกค้าหนึ่งเลยกินดีกว่าสองปลอดภัยกว่าสามมีตัวช่วยเรื่องผิวและสี่เห็นผลเร็วกว่าค่ะมีเนื้อแบบนี้สวยขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าห้ามกินหลังอาหารถ้าใครกินหลังอาหารไม่เห็นผลหรือว่าลูกค้าบางคนกินยาไปแล้วต้องกินยาแล้วกินก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะไม่ใช่ลูกค้ากินยาเสร็จปุ๊บเฮ้ยกูหยิบมะม่วงมากินหน่อยดิกูกินหนมกูหยิบขนมปังมากินหน่อยดิแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นผลกินยาไปปุ๊บหนึ่งชั่วโมงลูกค้าค่อยทานข้าวหนึ่งชั่วโมงค่อยทานอาหารสองกินหลังอาหารหลัง